สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Marisa Mahatee รหัสนักศึกษา 6304012484 ค่ะ วันนี้จะมาสรุปบทเรียนจากหนังสือเรื่อง How to inspire students การสอนทักษะชีวิตผู้เรียนเล่มที่ 3 นะคะ หน้าที่ 75-112 ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนการสอนด้วย MTeach Model ของพี่ตะวันนะคะ การสอน MTeach Model ของพี่ตะวันจะสอนในเรื่องของพจนานุกรม ขั้นนำก่อนเลยนะคะ ขั้นนำก็คือเป็นการเล่นกิจกรรมที่เรียงลำดับว่าใครเกิดก่อนในเดือนนี้ เล่นกันเป็นกลุ่ม ใครเกิดก่อนก็เรียงลำดับคนนั้นไปก่อน เล่นกันเป็นกลุ่มเล่นจนกว่าจะเจอผู้ชนะ แล้วก็มีการเสริมแรงทางบวกให้กับนักเรียนที่ชนะในกลุ่มนั้นๆค่ะ มีการแต่งนิทาน เล่นตัวละครบทบาทสมมุติจะมีวัว เสือ หมี กระต่าย นกฮูก ในตัวละครเหล่านี้จะให้นักเรียนออกมาแสดงหน้าชั้นเรียน โดยมีเรื่องเล่าดังนี้ค่ะ มีเจ้ากระต่ายน้อยตัวหนึ่งที่ตนเองไม่มั่นใจในการอ่านบางคำไม่ได้ วันหนึ่งเจ้ากระต่ายน้อยต้องไปโรงเรียนและมีงานกลุ่มที่โรงเรียน คุณครูก็ให้นักเรียนให้เจ้ากระต่ายน้อยไปอยู่กับกลุ่มเพื่อน แต่กลุ่มเพื่อนไม่เอากระต่ายน้อย เพราะรู้สึกว่ากระต่ายน้อยไม่มีความสามารถไม่เก่ง อ่านไม่ได้ไม่มั่นใจ เจ้ากระต่ายน้อยจึงรู้สึกน้อยใจด้อยค่าตัวเอง จึงกลับบ้านและร้องไห้ ร้องไห้จนหลับไป จนฝันว่ามีหมีตัวหนึ่งมายื่นหนังสือให้เจ้ากระต่ายน้อย หนังสือที่จะช่วยให้เจ้ากระต่ายน้อยมีความมั่นใจอ่านคำได้ เก่ง มีความสามารถมากพอในการอ่านและมั่นใจด้วยค่ะ แล้วก็จนกระทั่งเจ้ากระต่ายน้อยตื่นขึ้นมา พบว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งวางอยู่ข้างๆตัวเอง จึงหยิบหนังสือเล่มนี้และเปิดดูอ่านทุกวันฝึกฝน จนเจ้ากระต่ายน้อยชำนาญ คล่องสามารถอ่านคำได้ถูกต้อง สามารถอ่านคำได้ทุกตัว เจ้ากระต่ายน้อยจึงไปโรงเรียนและคุณครูก็มีการจัดกลุ่มกันอีกครั้ง และเมื่อเจ้ากระต่ายน้อยได้มีการฝึกฝนตัวเองให้พร้อมกับการทำงานกลุ่มแล้ว เพื่อนๆทุกคนก็พร้อมที่จะรับกระต่ายน้อยเข้ากลุ่มนั้นด้วย ในนิทานเรื่องนี้เสริมคุณธรรมในการใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆในห้องด้วยนะคะ ก็คือเจ้ากระต่ายน้อยไม่รู้สึกว่าเกลียดเพื่อนเลยที่ก่อนหน้านี้เพื่อนไม่ชอบตน แต่เจ้ากระต่ายน้อยเป็นมิตรกับทุกคนในกลุ่มและเพื่อนในห้องค่ะ ขั้นสอนก็คือถามนักเรียนถึงหนังสือที่เจ้ากระต่ายน้อยได้รับ ให้นักเรียนตอบตามความคิดตามที่ตัวเองเข้าใจก็คือ หนังสือพจนานุกรม เชื่อมโยงไปยังชีวิตจริง แนะนำหนังสือพจนานุกรม ดูวิธีการใช้งาน บอกประโยคอะไรบ้าง มีอะไรบ้างในหนังสือพจนานุกรม นอกจากกอไก่ถึงฮอนฮูก ฤรือ ฤลือ มีบัตรภาพมาให้นักเรียนดูเรียงลำดับตามพจนานุกรม ก็คือเรียงลำดับจากกอไก่ถึงฮอนฮูก แล้วก็เรียงลำดับจาก ยกตัวอย่างการใช้บัตรคำก็คือ ยกตัวอย่างการใช้คำก็คือเหมือนเป็นการเรียงลำดับชื่อดารา เวีย เบลล่า ยาย่า ณเดชน์ แล้วก็มีการยกตัวอย่างการใช้คำต่างๆ ก็คือรอบรู้ หรือชา เหมือนเป็นการให้นักเรียนเรียงคำให้มันถูกต้องตามกอไก่ถึงฮอนฮูก แล้วก็ครูและนักเรียนร่วมกันตรวจสอบความถูกต้อง ขั้นสรุปก็คือ ถามนักเรียนว่าในวันนี้คุณครูได้สอนเรื่องอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง พจนานุกรมคืออะไร เรียงคำศัพท์ยังไง แล้วก็การใช้ประโยคของพจนานุกรม การใช้ภาษาให้ถูกต้อง จากความเห็นส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าพี่ตะวันสอนเรื่องพจนานุกรมที่มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยาก แต่สอนให้มันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย เหมือนเป็นการ ใช้ ทักษะชีวิตมาเข้าร่วมกับการสอน รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกและท้าทาย นักเรียนก็รู้สึกสนุกตั้งแต่ต้นคาบยันท้ายคาบ ได้ความรู้และความสนุกมากมายเลยค่ะ
เลเวลที่ 3 อันนี้จะพูดถึงงานของผู้เฒ่าได้สั่งให้ลูกปลาในรุ่นที่แล้วนะคะ ก็คือ 1 เทคนิควิธีการสื่อสารที่ใช้การสร้างบรรยากาศเชิงบวกในการเรียนรู้ คำพูดใดบ้างที่มีการสร้างแรงบันดาลใจ การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวก เทคนิควิธีการสื่อสารที่ใช้ในการสร้างบรรยากาศ จากคลิปที่อาจารย์ได้ให้มาดู อันนี้เป็นสรุปของรุ่นพี่นะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสรุปสั้นๆนะคะ ดิฉันได้สังเกตวิธีการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เชิงบวกของอาจารย์ โดยอาจารย์ให้นำเพลงที่ กำลังเป็นที่นิยมและได้รับความสนใจจากบุคคลเกือบทุกวัยในการศึกษาทุกคนได้รับชม ซึ่งในเนื้อหาของเพลงในเนื้อหาเกี่ยวกับความเป็นตัวเอง ดิฉันมองว่าอาจารย์ต้องการที่จะสื่อถึงการที่อยากจะให้นักศึกษา บุคคลนั้นได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตนเอง ทุกคนมีเอกลักษณ์และคุณค่าในตัวเองเสมอ อาจารย์ได้ให้นักศึกษาพิมพ์ประโยชน์ที่ว่าฉันมีคุณค่าที่สุด ดิฉันมองว่าเป็นการสร้างกำลังใจให้ดีเกิดกับตัวเราเอง เมื่อเรารู้สึกถึงคุณค่าของตนเอง เราก็อยากจะส่งมอบความรู้สึกการมีคุณค่าให้กับบุคคลอื่นอีกด้วย
ต่อมาอาจารย์ได้ให้ทำการศึกษาให้นักศึกษาบอกประสบการณ์ที่เคยเจอมาในวัยเด็กที่อาจจะเป็นปมในใจของใครหลายๆคน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีวิธีรับมือที่แตกต่างกันออกไปและผ่านมาและผ่านปัญหาเหล่านี้มาได้ แต่เพราะแต่ละคนมีความเชื่อมั่นและเห็นคุณค่าของตนเอง และอาจารย์ได้นำสิ่งที่กระตุ้นสิ่งเหล่านั้นที่อยู่ในตัวของแต่ละคนแล้วนำมาย้ำเตือนอีกครั้งว่าเราเก่งและเรามีคุณค่านะ โดยให้ทำคลิปเล่าประสบการณ์ที่ภาคภูมิใจ ดิฉันก็เก่งเหมือนกัน ที่ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆมากมายจนถึงทุกวันนี้ อีกเพียงอึดใจเดียวก็จะถึงฝั่งฝัน ที่รอคอย เขียนไปน้ำตาไหลไปภูมิใจค่ะ ข้อ 2 ถอดประสบการณ์ 1 ขั้นนำเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนการเข้าเรียน การสร้างแรงจูงใจให้เกิดกับตนเอง เห็นคุณค่าในตนเอง เห็นคุณค่าของเรื่องที่จะสอน ก่อนที่ผู้สอนจะสอนให้ผู้เรียน เห็นคุณค่าของเรื่องที่จะสอน ผู้สอนจะต้องเกิดสิ่งนี้ก่อน จึงจะสามารถถ่ายทอดออกมาได้อย่างดีที่สุด ฝึกการตั้งคำถามเพื่อเชื่อมโยงบทเรียน แล้วก็สร้างความตื่นเต้นกระตือรือร้นที่จะเรียน บางชั่วโมงผู้สอนอาจจะมีการให้รางวัลต่างๆ มาเป็นสิ่งเร้าให้ผู้เรียน เช่น การใช้นิทานในการนำมาเป็นสื่อการสอน พี่ตะวันและพี่กันวรานที่เป็นบูรณาการอย่างคาดไม่ถึง ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ฝังเข้าไปในจิตใจของผู้เรียน เพราะผู้สอนได้ถ่ายทอดความรู้เรื่องราว ความสนุกและความน่าสนใจ เนื่องจากเด็กในวัยประถมยังมีความเป็นเด็กสูง และชอบสิ่งที่เป็นเรื่องราว การสอดแทรกเนื้อหาเข้าไปนิทานมีตัวละครสำคัญและมีครูเป็นผู้ดำเนินเรื่อง แต่ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ซึ่งจะเป็นสื่อชั้นดีในการเรียนรู้เลยค่ะ ขั้นสรุปเป็นการประมวลผลกลั่นองค์ความรู้ทุกครั้งที่ได้เรียนกับอาจารย์เมื่อถึงช่วงท้ายคาบหรือช่วงเวลาแห่งการสรุป อาจารย์จะขอตัวแทนในการสะท้อนบทเรียนในครั้งนั้นเสมอ ไม่ว่าผู้เรียนจะสรุปหรือสะท้อนออกมาแบบไหน อาจารย์จะไม่เคยว่าจะไม่เคยตำหนิสิ่งนั้นว่าผิด มีแต่สร้างความมั่นใจคอยชี้แนะเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการสร้างพลังบวกให้เกิดความกล้าออกมา ความกล้าแสดงออกมาได้ดีมากๆ ทำให้รู้สึกว่าจะใช้เทคนิคนี้มาประยุกต์ในการสอนของตนเอง เช่น เด็กๆของดิฉันมีความสุขและรักที่จะเรียนรู้ 3. การส่งเสริมทักษะชีวิตของผู้เรียนจากคลิปที่ได้เรียนรู้รู้สึกเห็นคุณค่าและตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตนเองมากขึ้นหลายร้อยเท่า มองตัวเองเปลี่ยนไปจากความคิดที่ว่าตัวเองอ่อนแอ ท้อง่าย แพ้ง่าย นิดเดียวก็ร้องไห้ กลายเป็นว่าเรานิ่งและเก่งมากๆ และจะเก่งได้อีก เมื่อเห็นคุณค่าของตนเองก็เลยมองเห็นคุณค่าของผู้อื่น ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองทำให้เราไม่ไปดูถูก คุณค่าของผู้อื่น เปลี่ยนจากการเยาะเย้ย ซ้ำเติม ถากถาง เป็นการสร้างกำลังใจ พลังบวก แรงจูงใจ แรงบันดาลใจที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่เข้ามาเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง กลายเป็นบุคลิกที่น่ารู้จัก น่าคบให้กับตนเอง เป็นแรงผลักดันในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในการแก้ปัญหาอุปสรรค และเรื่องราวที่จะผ่านเข้ามาในวันข้างหน้าค่ะ ที่ได้เรียนรู้ วิธีการจัดการอารมณ์และความเครียด อาวุธลับที่สำคัญที่สุดในการต่อสู้ปัญหาที่เข้ามา และความเครียดต่างๆ คือพลังบวก การทำใจ การสร้างกำลังใจเชิงบวกให้กับตัวเราใจเราจะเป็นอาวุธชิ้นดีในการรวบฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ จะนำพาตัวเองไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จ เมื่อพลังเกิดขึ้นกับตนเองแล้วจะส่งต่อพลังนี้ให้กับผู้อื่นได้แต่ต่อไป นั้นก็เลยกลายมาเป็นพลังบวกให้เราสู้กับพลังของเราสู้กับตนเองได้อีกสักครั้ง เป็นการแก้ปัญหาที่มีวิธีแตกต่างกันออกไป แต่ลักษณะของปัญหา แต่ละครั้งจะต้องอาศัยกระบวนการคิดอย่างมีขั้นตอน มีเหตุผล วิธีการที่เหมาะสม นี้หรือไม่ แก้แล้วจะต้องเกิดผลตามมาอย่างไร ดีขึ้นหรือแย่ลง ไม่เพียงแต่จะต้องแก้ปัญหาที่เหมาะสม แต่ต้องเป็นวิธีการแก้ปัญหานั้นที่ใช้ได้จริงและสร้างสรรค์ ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น และตนเองตามมาทีหลัง ส่วนของโจทย์พิเศษนะคะ โจทย์พิเศษในข้างต้นเป็นการโหวตให้เพื่อนลูกปลา ฝึกสอนได้เลือกตัวแทนวิชาเอกประถมศึกษาในการนำเสนอการวิจัยในชั้นเรียน ในงานนิทรรศการฮันสะคลาสรูมคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง ลูกปลาที่ได้รับการโหวตเป็นตัวแทนนำเสนอการวิจัยร้องไห้ด้วยความเครียดกังวล กลัว ไม่มั่นใจ คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ ครูปลาจึงเบี้ยวสักพักก่อนจบท้ายประโยคที่ว่า เป็นเรื่องปกติในการเริ่มต้นใหม่ หากเรารู้สึกไม่เชื่อมั่นในตนเอง ไม่เป็นไร อย่างน้อยขอให้เชื่อมั่นในตัวครูปลาผู้เฒ่าว่าจะสามารถนำพาเราประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกับรุ่นพี่วงเล็บ พี่ปลาราชสุดา พี่ปลาประภาพร พี่ปลากันวราน พี่ปลาปณิดา และพี่ปลาสุธิดา พี่ๆทุกตัวก็ไม่เคยนำเสนอมาก่อน แต่พี่ๆเขาสรรสู้ขอเพียงแค่เปิดใจเท่านั้นเอง ถ้ารุ่นพี่ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ ถ้ารุ่นพี่ทำได้ เราก็ทำได้เช่นเดียวกัน ขอเพียงแค่เปิดใจ
ครูผู้เฒ่าได้ให้ QR Code ในการรับชมคลิป การให้เกียรตินั้นสำคัญอย่างไร โดยจากที่สรุปมาจะเป็นดังนี้นะคะ จะได้ดังนี้ค่ะ
สัปปุริสธรรม 7 หมายถึง ธรรม 7 ประการของสัตบุรุษที่ทำให้เป็นสัตบุรุษคือ เป็นคนที่สมบูรณ์ เป็นธรรมที่เหมาะสมต่อการเป็นผู้นำ โดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นหัวหน้าคน จะต้องเป็นผู้รู้จักเหตุผล รู้จักตนเอง รู้จักผู้อื่น รู้จักกาลเทศะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการรู้จักนิสัยความต้องการ ความสามารถของผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อที่จะได้เลือกให้ถูกคนกับงาน หรือใช้คนให้เหมาะสมกับงาน มักใช้คู่กับพละ 4 ประการค่ะ 1. ธรรมยตา คือ การรู้จักเหตุ คือการเข้าใจในหลักการระเบียบและกฎเกณฑ์ของสิ่งต่างๆ ในสังคมเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิต โดยการรู้จักตนเองจะต้องปฏิบัติให้สอดคล้องกับกฎเกณฑ์ที่มีอยู่ สิ่งใดควรทำ สิ่งใดไม่ควรทำ ภายใต้เหตุและผลอันถูกต้องค่ะ ตัวอย่างนะคะ การรู้จักเหตุ รู้จักทำสิ่งใดที่ควร สิ่งใดมีวิธีการหรือกระบวนการอย่างไร รู้จักว่าเรื่องนั้นๆมีที่มาเป็นอย่างไร รู้จักว่าสิ่งนั้นๆมีที่มาหรือเกี่ยวข้องกันอย่างไร รู้จักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำมีสาเหตุมาจากอะไรค่ะ 2. ธรรมอัจฉยตา รู้จักผล คือการเป็นผู้รู้จักผลหรือประโยชน์ข้อจำกัดจากการกระทำ ความสามารถ รู้จักความมุ่งหมายของธรรมแต่ละอย่างได้ชัดเจน เช่น รู้จักว่าพฤติกรรมธรรมข้อนี้จะได้รับผลอย่างน้อย และรู้จักหาแสวงผลประโยชน์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น เพราะเห็นด้วยว่าปัญหาเหล่านี้เกิดจากการปฏิบัติ ตัวอย่างการรู้จักผลนะคะ รู้จักว่าเมื่อทำสิ่งนั้นจะเกิดผลดีหรือผลเสีย รู้จักว่าเมื่อทำสิ่งนั้นจะเกิดผลดีกับใครหรือผลเสียกับใคร รู้จักว่าเมื่อทำสิ่งนั้นจะเกิดผลดีหรือผลเสียมากน้อยเพียงใด รู้จักว่าเมื่อทำสิ่งนั้นจะต้องมีเป้าหมายอะไร ข้อ 3 นะคะ อัตยตา การรู้จักตน คือการรู้จักการประมาณตนในเรื่องต่างๆ ทั้งฐานะการเงิน หรือความเป็นอยู่ ฐานะตำแหน่งในหน้าที่การงาน รวมไปถึงการรู้จักสภาพความคิด และจิตใจของตน เมื่อรู้ว่าตนมีกำลัง มีความคิดอย่างไร มีอุปนิสัยอย่างไร ย่อมสามารถวางตัวหรือปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมในสังคม ตัวอย่างการรู้จักตนนะคะ รู้จักว่าตนมีความสามารถอย่างไร เก่งด้านไหน ไม่ถนัดด้านไหน รู้จักว่าตนมีลักษณะนิสัยอย่างไร รู้จักว่าตนมีไม่ชอบอะไร ชอบอะไร รู้จักว่าตนมีตำแหน่งหน้าที่การงานอย่างไร
ข้อ 4 นะคะ อัตยตาคือการรู้จักประมาณ คือการเป็นคนที่รู้จักความพอดีหรือความพอเพียงในทุกๆด้าน ทั้งความพอดีในตนเอง ความพอเพียงในชีวิต รู้จักความพอดีในการพูด ความพอดีในการทำงาน พอดีในการหาทรัพย์ และพอดีในการจ่ายทรัพย์ ด้วยการรู้จักประมาณตนกำลังตนเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างก็คือรู้จักประมาณตนว่าอยู่ตำแหน่งใดเมื่อเทียบกับผู้ที่อยู่ตำแหน่งสูงกว่า ควรนอบน้อมให้ความเคารพ รู้จักประมาณกำลังทรัพย์ตนในการซื้อของ รู้จักประมาณตนว่าตนทำงานอะไร รู้จักประมาณตนประโยชน์แก่ตนให้ในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ ข้อ 5 นะคะ กาสัญญตาคือการรู้จักเวลา การเข้าใจกาลเวลาอันสมควร และระยะเวลาที่เหมาะสมสำหรับทำกิจกรรมใดๆ และฟังใช้ในเวลาที่เหมาะสม เช่น รู้จักเวลาควรไหนเวลาไม่ควร อะไรที่ควรทำ อะไรที่ควรทำก่อน อะไรที่ควรทำหลัง ด้วยการจัดลำดับของงาน และเวลาให้ความสำคัญ เวลาจะให้ความสำคัญกับกัน รวมถึงการรู้จักประมาณเวลาของตนที่กำลังทำสิ่งนั้นให้เหมาะสม ตัวอย่างนะคะ รู้จักเวลาทำงาน เวลาเลิกงาน รู้จักงานใดก่อน งานใดทำหลัง รู้จักเวลาอ่านหนังสือ รู้จักเวลาเข้านอน รู้จักเวลาพูดและเวลาไม่ควรพูด และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ 6 นะคะ ปริยตา คือการรู้จักชุมชน การรู้จักชุมชน ถิ่นอยู่อาศัยของตน ถิ่นอยู่อาศัยรวมถึงรู้จักถิ่นเหล่านั้น มีความต้องการอย่างไร มีความเห็นหรือข้อตกลงอย่างไร เมื่อทราบเช่นนั้นแล้ว ย่อมจะทำให้สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างมีความสุข และเกิดความร่วมมือกับชุมชนได้อย่างที่แท้จริงค่ะ ตัวอย่างนะคะ ชุมชนมีกฎเกณฑ์หรือข้อตกลงอะไรบ้างอย่างไร 2. ชุมชนมีขนบธรรมเนียมและประเพณีอะไรบ้างอย่างไร 3. ชุมชนมีความขาดแคลนในด้านใด 4. ชุมชนมีความต้องการอะไรอย่างไร และข้อ 7 ข้อสุดท้ายนะคะ อุปโลกปรปยตา การรู้จักบุคคล คือการเป็นผู้รู้จักเลือกคบคน ใครควรคบหรือไม่ควรคบ และรู้จักว่าแต่ละคนมีอุปนิสัยใจคอที่แตกต่างกัน มีคุณธรรมแตกต่างกัน มีความประพฤติที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงควรรู้จักคนที่ควรคบ ทำให้คนดี คนทำงานเก่งเหมาะสมกับงาน ตัวอย่างนะคะ 1. รู้จักว่าคนนั้นมีนิสัยอย่างไร 2. รู้จักว่าคนนั้นมีประวัติเสียอย่างไรบ้าง 3. รู้จักว่าคนนั้นมีความสามารถอย่างไร 4. รู้จักว่าคนนั้นไม่เก่งด้านใด และยังมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ อย่างที่ว่าการให้เกียรติคนอื่นเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายและควรทำได้ในสังคมและการที่มีคนที่ให้เกียรติผู้อื่นอยู่มากมายในสังคมจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงจะช่วยให้เรารู้สึกว่าสังคมมันน่าอยู่และ มีแต่ผู้คนที่ใจดีพร้อมนอบน้อมถ่อมตน เมื่อเทียบกับการเป็นครูแล้ว การให้เกียรติก็สำคัญเช่นกันค่ะ การให้เกียรติ เหมือนเป็นการยกตัวอย่างเช่นการให้เกียรติผู้เพื่อนร่วมงาน คณะอาจารย์ และผู้ที่มีตำแหน่งที่สูงกว่า การให้เกียรตินักเรียน การพูดอ่อนน้อมถ่อมตน การปฏิบัติดี มีมารยาท และการ ให้เกียรติตนเอง ให้เกียรติผู้อื่น มากมายค่ะ ครูต้องอ่อนโยนกับลูกศิษย์ เมื่อลูกศิษย์กระทำผิด ครูต้องสอนลูกศิษย์ตามความเป็นจริง ไม่ใช่เป็นการสปอย เพื่อให้ความรักและให้ลูกศิษย์หลงตามความรักนั้น แต่เป็นการสอนตามความเป็นจริง เมื่อผิดก็ว่าไปตามผิด สอนลูกศิษย์ให้เป็นคนปกติ เหมือนคำกล่าวที่ว่าเลี้ยงลูกให้เหมือนคนปกตินั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้ขอจบการนำเสนอสรุปบทเรียนหนังสือ How to Inspire Students การสอนทักษะชีวิตผู้เรียนเล่มที่ 3 หน้าที่ 75 ถึงหน้า 112 แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ